สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเฟอร์บี้อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันเสาร์แล้วค่ะ ซึ่งคืนนี้นะคะเฟอร์บี้จะได้ไปงานพรอมสักทีนะคะ เย้ แต่ก่อนไปงานพรอมนะคะ เราก็มาทำภารกิจประจำวันกันดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่เอมี่ให้เฟอร์บี้มาขายผลไม้ของเธอก่อนดีกว่านะ ก็มีทั้งขายมะนาวนะคะ ขายแบล็คเบอร์รี่นะ ก็อาจจะไม่ได้เยอะนะคะ แต่ก็นิดๆหน่อยๆก็เอาค่ะ เอา เอาทุกเม็ดค่ะตอนนี้ <laughs> โอเค ขายเสร็จแล้วก็กำจัดวัชพืชด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้เฟอร์บี้หิวข้าวมากเลยค่ะ พี่เอมี่คิดว่านะคะ ให้เฟอร์บี้ไปหาอะไรกินที่ร้านชาไข่มุกดีกว่านะคะ มีน้องๆบอกว่าที่นั่นน่ะกินฟรี จะกินฟรีจริงไหมนะ เราไปดูกัน โอเคมาถึงแล้วค่ะ ชื่อร้านชามือสองนะคะ คือน่าจะเป็นเพราะว่าเขามีขายของมือสองด้วยนะ โอเค มีเสื้อผ้าขายนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่าประเด็นคือพนักงานยังไม่มาเลยเหรอ คนนี้ไม่น่าจะใช่พนักงานนะคะ ยังไงล่ะ เรายังสั่งไม่ได้เลยอะ ให้เฟอร์บี้เข้าไปรอแล้วกัน นี่ไงพนักงานอยู่นี่นะคะ อ๋อ เขาเพิ่งจะมาเข้ากะนะคะ ชื่อเอวานะ ให้เฟอร์บี้สั่งของกินเลยดีกว่าค่ะ สั่งอะไรดี สั่งอาหารก่อนนะคะ เอ่อ เบอร์เกอร์ไก่ทอดจิ๋วแล้วกันนะ แล้วก็สั่งเครื่องดื่มก็เป็นชานมลิ้นจี่ใส่ไข่มุกค่ะ หกเหรียญ ขอเบอร์เกอร์หน่อยค่ะ นี่ไงได้แล้ว อ้าว ก็หักเงินนี่นา สิบเหรียญนะคะ โอเคไม่เป็นไร ตอนนี้เฟอร์บี้มีตังค์ โอเค ชานมก็ได้แล้วนะคะ มาหยิบให้เฟอร์บี้เลย โอ้โห ท่าทางจะแบบอร่อยมากเลยอะ ดูสิ เธอดูดนะคะ แล้วก็แบบมีแบบเคี้ยวเม็ดไข่มุกด้วยอะ เหมือนจริงมากเลย <laughs> โอเค มีคนมานั่งคุยกับเฟอร์บี้นะคะ โอเค เราให้คุยอย่างเป็นมิตร จาเน่ จาเน่โทรมาทำไมอะ จาเน่โทรมาบ่อยมากเลยค่ะ อ๋อ เขามาปรึกษานะ พักหลังนี้ฉันกำลังคิดเรื่องการมีลูกกันอยู่ คุณว่าพวกฉันควรลุยเลยดีไหม ใจจริงก็อยากนะ แต่ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ามันดูเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ เอมี่ให้เฟอร์บี้ตอบไปนะคะว่า
Philip Grania.
คุณควรตัดสินใจเองนะ
Rinka Shalbo.
คือเฟอร์บี้เขาเพิ่งม.ปลายอะ ทำไมมาปรึกษาเฟอร์บี้ก็ไม่รู้นะคะ
Bani. Jessene.
เป็นไงจ๊ะหนูเรียนหนังสือ
Fama. Loom.
สบายมากเลยค่ะ
Apollo
โอ้โห ค่ามารยาทของเฟอร์บี้ เฟอร์บี้ได้รับอุปนิสัยมีมารยาท โอ้โห แน่นอนนะคะ เฟอร์บี้เขาเป็นคนมีมารยาทนะ ถึงแม้บางทีเขาชอบ high five กับอาจารย์ไปบ้างนะคะ พี่เอมี่ว่าให้เฟอร์บี้กลับบ้านดีกว่านะ
Larkin Moosh. Yebu.
คือพี่เอมี่ยังต้องการให้เฟอร์บี้หาเงินอยู่อะ
Bonka. Bazib. Himna Bazib.
เลิกคุยดีกว่าค่ะ เฟอร์บี้กลับบ้านเถอะจ้า
Oh.
หนูกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้นะคะ เฟอร์บี้เขาก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ พี่เอมี่ก็ให้เขามาวาดรูปเลยค่ะ คือพี่เอมี่นะคะ อยากให้เฟอร์บี้เขาสะสมเงินไปก่อนเยอะๆนะคะ ช่วงนี้ก็คือให้เขาวาดรูปขายไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอาชีพให้เฟอร์บี้ด้วยนะคะ มันยังมีอาชีพอื่นอีกนะคะที่น่าทำค่ะ แล้วก็นักเรียนมัธยมปลายทำได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขายได้ สามร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะ โอเค ขายไปเลยจ้า ตอนนี้นะคะ พี่เอมี่ให้เฟอร์บี้ส่งข้อความถึงเกด้าหน่อยค่ะ เพราะว่าค่าสังคมเขาลดลงแล้วนะคะ อย่างน้อยขึ้นมานิดหน่อยก็ยังดีค่ะ เฟอร์บี้เธอจะได้ไม่หงุดหงิดนะคะ อารมณ์แปรปรวน <laughs> เป็นอะไรอ่ะ คุยโทรศัพท์ละกัน คุยกับใครดี คิโยชิละกันนะคะ คิโยชิ คืนนี้อย่าลืมนะ เรามีนัดกันที่งานพรอมนะจ๊ะ เธอต้องมานะ อย่าให้ฉันรอเกอร์ล่ะ เข้าใจไหม เอ้า ทำไมล่ะ ร้องไห้ทำไมอ่ะ โอเค ให้เฟอร์บี้ ไหนๆก็ร้องไห้แล้วนะคะ ให้วาดภาพสุดเศร้าไปเลยค่ะ ท่าทางจะเป็นภาพสุดเศร้าจริงๆนะคะ แบบ เป็นรูปคนแบบว่านั่งอ่ะ นั่งกอดเข่าแล้วแบบ โอ้โห เป็นภาพขาวดำด้วย เดี๋ยวก่อน ภาพวาดนี้นะคะ เป็นผลงานชิ้นโบแดง โอ้โห ขายได้ตั้ง เก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญแน่ โอ้โห เอาเลยสิจ๊ะ ก็ขายเลยสิ ไม่เก็บไว้หรอกนะคะ เพราะว่ามันเป็นภาพสุดเศร้านะ เราจะไม่เก็บไว้ค่ะ โอ้โห ผลงานชิ้นโบแดงเฉยเลย ขายค่ะ เรียบร้อยค่ะ โอเค ให้เขาไปนอนร้องไห้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ <chuckles> ร่ำไห้เรื่องชีวิตในละคร เหรอ <chuckles> อ่ะ ป่ะ นอนร้องไห้ป่ะ เขาจะต้องเศร้าอยู่สี่ชั่วโมงเลยนะ คือหวังว่าเธอจะหายเศร้าก่อนไปงานพรอมนะคะ ระหว่างที่เธอเศร้าอยู่นะคะ พี่เอมี่รู้แล้วนะ พี่เอมี่อยากซื้อไอ้นี่ให้เฟอร์บี้ค่ะ นี่ไง เตาย่างถ่านนะคะ หกร้อยห้าสิบ เหรียญ คือเฟอร์บี้เขาจะได้ทำอาหารกินเองค่ะ ไม่ต้องออกไปสั่งข้างนอกหรือว่า ไม่ต้องออกไปหากินข้างนอกนะคะ โห ยังไม่หายเศร้าเลยจ้า มา มาทำอะไรกินหน่อยดีกว่านะคะ ย่างอะไรดีล่ะ ไส้กรอกกับพริกไทยแล้วกันนะคะ เกรด้าโทรมานะคะ บอกว่าพอดีพวกเรามีนัดเจอกันก่อนงานพรอมนะ มาด้วยกันไหม ไปสิ ไปเลยนะคะ เฟอร์บี้ยิ่งเศร้าๆอยู่นะ โอเค ตอนนี้นะคะก็มาถึงที่ ที บี Estate แล้วนะคะ คือพี่เอมี่ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นบ้านของเกรดาหรือเปล่านะ เพราะเกรดาเขาเป็นคนชวนเราใช่ไหมคะ แล้วก็มีเพื่อนมาเยอะมากเลยค่ะ มีใครบ้างนะคะ มาดูกัน บางคนยังไม่เคยเห็นหน้าเลยนะ รัชชิดา ลูน่านะคะ ก็คนนี้ก็เกด้าเพื่อนเราอยู่แล้ว แล้วก็มัลคอมนะคะ คนนี้คืออะไรอ่ะ เจฟนะคะ เป็นวัยรุ่น คือเจฟเขามีถุงคลุมหัวตลอดเวลานะคะ แล้วก็มีน้องหมาด้วยค่ะ น้องหมาชื่อคลีโอนะ พี่เอมี่ให้เฟอร์บี้เขาคุยกับเกด้าหน่อยดีกว่า เกรด้าเธอชวนฉันมาที่นี่หรอ เพื่อนเยอะมากเลยนะ เพื่อนเธอเยอะจริงๆเลยอ่ะ ให้เฟอร์บี้นะคะ มาคุยกับน้องหมาดีกว่านะ เผื่อเฟอร์บี้เขาอยากมีเพื่อนเป็นสัตว์สี่ขามากนะคะ สวัสดีจ้าคลีโอ เธอน่ารักมากเลยนะ อ่า เฟอร์บี้นะคะ ได้เป็นเพื่อนร่วมโลกกับคลีโอแล้วนะคะ ให้ขนมหน่อยไหม คลีโอกินขนมหน่อยไหมจ๊ะ นี่ไง
True.
อร่อยไหม โอเค เหมือนกับเฟอร์บี้เขาก็อารมณ์ดีขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เฟอร์บี้เข้าไปในบ้านนี้ดีกว่านะ คือบ้านหลังใหญ่มากเลยอะ มีเปียโนด้วยนะคะ น่าจะเป็นบ้านเกด้าแหละ คือ
Uh,
เพื่อนๆเขาก็เข้ามานะคะ แล้วก็มาคุยกันนะ คือแบบทำตัวไม่ถูกอะ เพื่อนเยอะมากเลยอะ แล้วก็ไม่รู้จะคุยกับใครดีนะคะ เจฟทำไมเธอต้องคลุมหัวอย่างนั้นด้วยล่ะ
Apium Evane.
คนนี้น่าจะเป็นน้องเกรด้าหรือเปล่าเด็กน้อย
Beloy.
นี่ไงน้องเกด้าจริงๆด้วยนะคะ กอดกัน
Kaluko.
ส่วนคนนี้คือใครอ่ะ
You know what?
แม่เหรอ แม่เกด้าเหรอ
Uh,
โอเค พี่เอมี่ว่าให้เขาคุยกันไปสักพักหนึ่งแล้วเรากลับบ้านดีกว่านะคะ เพราะว่าก็ไม่เห็นมีงานอะไรเลยอะ ก็แค่มาคุยคุยกันเฉยๆนะ โอเค กลับบ้านดีกว่าจ้า ตอนนี้เฟอร์บี้กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ก็ให้เฟอร์บี้มาวาดรูปสุดมั่นใจของเขาอีกแล้วนะคะ รูปเดิมค่ะ ขายดีค่ะรูปนี้ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้เป็นผลงานชิ้นโบแดงค่ะ เย้ ขายได้ แปดร้อยสิบสี่ เหรียญแน่ โอ้โห คือปกติรูปนี้จะขายได้แค่ สามร้อย กว่าเหรียญนะคะ แต่คราวนี้ได้แบบ แปดร้อย กว่าเหรียญเลยอะ ดีใจอะ โอเค ให้เฟอร์บี้พักกินอาหารหน่อยดีกว่า ตอนนี้นะคะเป็นเวลาจะทุ่มหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเฟอร์บี้ได้ไปงานพรอมแล้วสิ เพราะงานพรอมมันเริ่มทุ่มหนึ่งนะ เดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตื่นเต้นอะ โอเคค่ะ งานพรอมกำลังจะเริ่ม เดินทางไปเลยจ้า เดินทางไปกับเฟอร์บี้นะคะ ก็มาถึงงานพรอมแล้วนะคะ ก็คือจัดที่หอประชุมของโรงเรียนนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ คือเฟอร์บี้ต้องทำอะไรบ้างนะคะ ภารกิจนะ ต้องมีการเต้นนะคะ มี มีโหวตเลือกราชาราชินีงานพรอมนะคะ แล้วก็กินอะไรบางอย่าง โอเค เราให้เฟอร์บี้มาเต้นก่อนดีกว่า เต้นเลยจ้า ดูซิว่าเฟอร์บี้จะเต้นท่าไหนนะคะ ยังไม่เคยเห็นเฟอร์บี้เต้นเลยอะ เต้นเบาๆก่อนนะคะ อ้า นั่นคิโยชินี่นา โอ้ คิโยชิใส่ชุดได้แบบ อื้อหือ เท่มากเลยนะคะ คิโยชิเป็นชาวเกาะเหรอ พี่เอมี่ก็ไม่แน่ใจนะคะ โอ้โห แล้วดูวูฟแก๊งของเรา อ่า เต้นผ่านแล้วนะคะ อวดเสื้อผ้า อวดเสื้อผ้ากับใครล่ะ โอเค พี่เอมี่ให้เฟอร์บี้ไปคุยกับเกรด้าก่อนดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะอวดเสื้อผ้ากับเกรด้าค่ะ เพราะดูเกรด้าแต่งตัวมาสิ คือแบบเธอแต่งมาแฟนซีเหรอ เกรด้าทำไมเธอแต่งตัวได้แบบเปรี้ยวขนาดนี้ล่ะ นี่ไง อวดเสื้อผ้าของตัวเองหน่อย มา ดูสิ ดูฉันแต่งตัวสิสวยไหม ชุดนี้ฉันสั่งตัดมาพิเศษเลยนะเนี่ย ก็สวยนะ ดูท่าทางแบบเกรด้าเขาว่าไม่สวยนะ <laughs> โอเค ไปโหวตเลือกราชาราชินีกันดีกว่านะคะ ตรงนี้เลยจ้า ที่ตู้โหวตนะคะ มีโหวตเลือกตัวตลกนะคะ กับราชาราชินีงานพรอมค่ะ พี่เอมี่ขอเป็นวูฟแกงได้ไหม พี่เอมี่มีความรู้สึกว่าวูฟแกงเขาแต่งตัวได้แบบอลังการสุดๆน่ะ เหมาะสมกับที่จะเป็นราชานะคะ ฉันเลือกวูฟแกงนะจ๊ะ เรียบร้อยค่ะ ผ่านแล้ว มีเต้นอีกแล้ว ใช้ซุ้มถ่ายรูปป่ะ เราไปถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ ถ่ายรูปแบบมีสมาธิ กับถ่ายรูปกับใครอ่ะ เอ่อ ถ่ายรูปเป็นมิตรด้วยกันนะคะ กับ กับเกด้าแล้วกันนะคะ ป่ะ ตอนนี้เกรด้ามาถ่ายรูปกับเฟอร์บี้แล้วนะคะ ถ่ายรูปแล้วรูปจะออกเป็นยังไงนะคะ คือเราเขาน่าจะให้เราเข้าไปด้วยเนาะ แบบไปเลือกท่าอะไรอย่างเงี้ย ขำกันใหญ่เลยอะ รูปต้องตลกแน่ๆเลยอะ คงจะตลกจริงๆด้วยนะคะ เฟอร์บี้ยังขำเลย เฟอร์บี้มากินอะไรหน่อยดีกว่า กินอันนี้แล้วกันนะคะ จะได้ผ่านภารกิจ โอเคเรียบร้อย แล้วก็มีพิธีมอบรางวัลงานพรอมแล้วว่า ไหนไปดูหน่อยซิว่าใครจะได้นะคะ ตอนนี้ทุกคนก็มารวมตัวที่หน้าเวทีค่ะ ผอ.ของโรงเรียนเรานะคะ ก็ได้เป็นคนไปประกาศนะคะ ว่าราชาราชินีของงานพรอมกับตัวตลกของงานพรอมคือใครนะคะ อ้าว นักเรียนทุกคน ตั้งใจฟังดีๆนะ งานวันนี้เรียบร้อยดีมาก มาฉันจะประกาศแล้วนะ ราชางานพรอมได้แก่ วูฟแก๊ง เย้นะคะ วูฟแก๊งได้นะคะ เราโหวตเลือก วูฟแก๊งด้วยนะคะ ส่วนตัวตลกก็คือเจมม่าชามนะ โอ้โห มีมงกุฎด้วยนะคะ มีมงกุฎกับหมวกตัวตลกนะ ใส่ให้วูฟแก๊งนะคะ กับเจมม่านะคะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราหาคนเต้นดีกว่านะ เราทำภารกิจเต้นกับใครสักคนดีกว่านะ พี่เอมี่ให้เฟอร์บี้เต้นกับวูฟแก๊งเลยนะคะ ดูซิว่าวูฟแก๊งเขาจะมาเต้นกับเฟอร์บี้ไหม เพราะตอนนี้เขาเป็นราชาแล้วว่า เขาจะเลือกสาวๆคนอื่นก็ได้นะ เต้นกับฉันหน่อยนะ วูฟแก๊ง อ่า เต้นด้วยค่ะ แหม เต้นได้โรแมนติกมากเลยนะ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเต้นแค่นี้หรอ แล้วเฟอร์บี้ไปขำอะไรเขาอะ เขาเป็นราชาชนะไม่ใช่ตัวตลกนะเธอ พี่เอมี่ให้เฟอร์บี้ขอคิโยชิเต้นดีกว่านะคะ คือมันยังไม่ผ่านเลยอะ เต้นกับใครสักคนอะ เอ้า คิโยชิไม่เต้นด้วยอะ ทำไมอะ หรือว่าคิโยชิเขางอนเฟอร์บี้แน่ๆเลยอะ ที่ไม่ยอมเต้นกับเขาตั้งแต่แรกอะ โธ่เอ๋ย ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ อืม ไม่เป็นไรแล้วกันนะ มาเต้นกับวูฟแก๊งอีกทีดีกว่านะคะ มาเต้นกัน ฉันอยากผ่านภารกิจนะเธอ แต่ฉันไม่ได้คิดอะไรกับเธอนะ วูฟแก๊ง เย้ ผ่านแล้วนะคะ งานพรอมสำเร็จนะคะ แต่ได้รับเหรียญทองแดงอะ <laughs> คือเฟอร์บี้ได้รับแค่เหรียญทองแดงเองนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำภารกิจไม่ครบนะ ไม่เป็นไร อุ๊ย คิโยชินะคะ โทรมาแบบว่าสนใจมาร่วม after party กันไหม ไปสิ ไปแน่นอนจ้า ตอบตกลงไปเลยนะคะ โอเค ก็มาถึงแล้วนะคะ โถเอยก็ที่สวนสนุกนี่เองนะคะ ที่จะมา after party กันน่ะ จะมาเล่นในสวนสนุกเนี่ยหรอ อ่า เฟอร์บี้ถ่ายเซลฟี่นะคะ โธ่เอย นึกว่าจะไปที่ไหนนะ ชวนคิโยชิดูดาวดีกว่านะคะ ดูดาวกันไหมจ๊ะ คิโยชิ จะได้โรแมนติกหน่อย เดี๋ยวนะ เธอจะนอนดูตรงนี้เลยเหรอ โอ๊ย ตายแล้วเฟอร์บี้ ชวนผู้ชายดูดาวทั้งทีนะคะ คือนอนดูกลางถนนมันเลย โอเค ไม่เป็นไรนะคะ งานพรอมก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบ อืม ก็สนุกดีนะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่เอมี่ก็จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราก็ให้เฟอร์บี้เร่งหาเงินเหมือนเดิมค่ะ เอ้ย เมื่อไหร่จะได้เงินล้านสักทีนะคะ อย่าลืมนะคะ กดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะ สำหรับวันนี้พี่เอมี่ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ